สวัสดีค่ะ มาทำอาหารง่ายๆกับครัวแม่ผึ้ง วันนี้เป็นเมนูเห็ดชุบแป้งทอดกรอบนะคะ เมนูโปรดของทุกๆคน วันนี้แม่ผึ้งจะใช้เป็นเห็ดนางฟ้า สองถึงสามร้อย กรัมค่ะ อันนี้เป็นเห็ดนางฟ้าที่แม่ผึ้งเพาะทานเองนะคะ เก็บมาสดๆจากข้างบ้าน ดอกใหญ่น่าทานมากเลยจ้ะ วิธีการล้างเห็ดให้สะอาดแบบง่ายๆนะคะ นำไปแช่น้ำเกลือ สิบ นาที ล้างด้วยน้ำสะอาดก็สามารถนำมาทำอาหารได้แล้วค่ะ แม่ผึ้งก็จะนำเห็ดที่ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ มาฉีกเป็นเส้นๆแบบนี้ เพราะว่าเวลานำไปทอดแล้วก็จะกรอบทั้งชิ้นเลยค่ะ เมนูนี้เครื่องปรุงง่ายมากๆ แม่ผึ้งจะใช้เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ ยี่ห้อที่ใช้ก็จะเป็นครัววังทิพย์จ้ะ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำลงไป สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ เพื่อนๆลองผสมดูนะคะ ถ้าแป้งยังไม่ละลายก็สามารถเติมน้ำลงไปอีกได้เลยค่ะ แป้งที่เราผสมต้องมีความหนืดพอดี เพื่อนๆลองทดลองนะคะ เทลงไปจะเป็นสายแบบนี้ ถ้าเหลวเกินไปก็สามารถเติมแป้งเข้าไปอีก เสร็จแล้วก็ใส่เห็ดลงไปค่ะ วันนี้แม่ผึ้งจะใส่งาขาวลงไปด้วยหนึ่งช้อนโต๊ะเพื่อเพิ่มความหอมมันอร่อย ตั้งกระทะใส่น้ำมันเลยจ้ะ ในการทอดอาหารให้กรอบนานแล้วก็สีสวยแม่ผึ้งแนะนำให้ใช้น้ำมันปาล์มสำหรับทอดจ้ะ ใช้ไฟปานกลางเมื่อน้ำมันร้อนก็สามารถนำเห็ดลงไปทอดได้เลย เริ่มกรอบแล้วก็สีสวยค่อยๆแยกชิ้นเห็ดออกค่ะ นี่ค่ะสีเหลืองทองน่ากินแล้วก็กรอบไปทั้งชิ้นแบบนี้ก็เตรียมนำขึ้นมาพักไว้ได้เลยค่ะ เมนูนี้นะคะ ปรุงง่ายแล้วก็ทำง่ายมากๆ จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เห็ดทอดกรอบร้อนๆ รับรองเลยว่าอร่อยถูกใจทุกคนแน่นอน
อืม
ถ้าท่านชอบเมนูง่ายๆ พร้อมสาระดีๆอีกมากมาย อย่าลืมกดติดตามช่องครัวแม่ผึ้ง และพบกับเมนูอร่อยทุกๆวันเลยค่ะ